เอาพ่อเอาสวัสดีครับพ่อ
พ่อใหญ่จ้ำเนี่ย ปู่หนองพุ่นมาบอกว่า อัน95
งวดไหนพ่อ
เอ้า
งวดก้อนพุ่น
เออ
ว่ามันงวดว่างหันเด้
เออ
ที่95
เออ95บ่มีผู้มาขายพ่อ บ่ได้ซื้อ95ตรงๆเลย
95ตรงๆเลย
เออแต่ว่างวดว่างหันพ่อได้69เอาเก้าจังไหนสิมาดูแถว่าท่านว่า
เออ
เก้ายังไงมาดูแท้
เออ
พอซื้อ69มาออก79แต่ว่ารอบนี้เนาะบ่ได้ไปตัดอาจารย์เพิ่นดอก
ครับ
มันคนละแนวเนาะอันนี้พ่อใหญ่จำสิดอกพ่อใหญ่จำก็
อัน
จ้าจ้า
อยู่กับปู่น้องคู่เนาะ
อ๋อนี่พ่อจั้มบ่ครับ
จ้า พ่อจำพ่อจำ
พ่อจำครับหากอนหมู่ตัวจำนั่งนี่เลย
จ้าจำได้
ครับ
บ่ได้ก้าวไก่กับอาจารย์เพิ่นเด้
แม่นแม่น
ครับผม
เด้ออันนี้พ่อใหญ่จำดอก
จ้า
ครับ
หาได้ก็มาทำบุญนำกัน
ครับ
จ้า
ฝันว่าเขาเอาลูกปืน จุด38ขอดมาให้ เราเลยจับได้จุด38นั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจนำจับ ก็แล้วปืนจุด38ทิมเขาป้าบ้านนี่ตำรวจเขานำได้หมด
ฝันเนาะพ่อ
อืม
คิดว่ามันสิออก38
ฝัน
อืม
งวดนี้บ่พ่อ
จุด38รอบหน้าเนี่ย
โอ
จุด
้
จุด 38สิ
38
038 บ่
บ่ 038บ่พ่อมัน
ให้สองตัวเท่านั้น
เอา 38
โอ
38
้ 38 83
38
พ่อจั้มฝันเนาะค่ะ
ฝัน บ่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เพิ่นมาทำพิธีเด้
ค่ะค่ะ
จ้า
บ่แม่นว่ามารูปลู่เพิ่นเด้
จ้า
ห้าก้อนนั่น เลขรถอีเขียวอยู่นั่น95บ่ได้ซื้อ
อืม
ต่อมานี่69เอาเก้าจังได๋มาใส่มานำแท้มันก็ออก79บ้านี่พ่อใหญ่จำนี่38คือเขาขอดลูกปืนจุด38มาให้ เอาไปทิ่มไปใส่ตำรวจมันนำหาเห็นหมด มันสิจับพออย่างเดียวเลย
อืม
ก็เลยคิดว่า38เนี่ยเฮาเอาไปเสี่ยงลองเบิ่ง38เนี่ย อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นเด้อ
จ้า
ครับผม
ต้องขออนุญาตเด้อ
ครับ
จ้าจ้า
เอา เท่านี้ล่ะ รอบหน้า
ตัวเดียว38
เป็นความฝันของพ่อจั้ม
38 มัน3เที่ยแล้วแต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่3สิคิวบ่คิวนี่พ่อก็ว่า
ค่ะ
อ
รับรองเนาะ
ื
ค่ะ
ม
คุณพ่อ
นั่นล่ะ
คุณพ่อมักบ่ครับ38
เอาพ่อก็สิซื้อเด้ว่างั้นพ่อซื้อ69ว่างั้นพ่อก็ซื้อเลขลอตเตอรี่พุ่นนี่มันบ่ออก79เนาะ
ให้ก็
ซื้อเด้ว่างั้น 79 เพราะ69พ่อก็
เอาบ่หันซื้อ
ซื้อ
ซื้อเด้
บ่หันถือบ่
69มันออก 79
มันออก79
อืม
สุยแต้มหนึ่ง
แต่ว่ารอบนี้พ่อสิซื้อ39
ฮะคือว่า38ซั่นมา
โอ้38ขอโทษ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เออ 38 38บ่มีเก้าอีกแล้วรอบนี้เด้อ
เด้
เอาเก้าเก้าพักผ่อนบ่พ่อ
ครับ
เก้าพักผ่อนบ่
พักผ่อน
โอ้
เด้อ
ทวนอีกจัก
ครับ
บ่ผิดก็ต้องขอโทษเด้อ
รอบแน่พ่อ
จ้า
ทวน
เอาอีกรอบ
นักข่าว
อีกจักรอบแน่จัก
นะพ่อ
ฮะ
รอบแน่
อีกรอบนะครับย้ำ
ย้ำฝันจังใด
FC เพิ่งเข้ามาใหม่ครับพ่อ
พ่อฝันว่า อากรเพิ่นมาให้ 95ก็บ่ได้ซื้อ
อืม
บาดนี้มาซื้อรอบหลังมานี่69มาออก 79บาดนี้รอบนี้ฝันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมานำคุ้มจับ
อืม อืม
บาดนี้ไปทิมลูกปืนจุด38นั่นเข้าป่าเขาก็นำเห็นคือเก่าเขาสินำจับอย่างเดียวเดียวนี่
อื
เขาสิจับอย่างเดียวเลยเนี่ย
ม อืม
เลยหูเมียขึ้นมาโอ้เลขมันสิออก38บ่อันนี้เพราะว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮานี่ ก็อย่าเชื่อจนเกินไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้พ่อก็บ่ได้รับรองอหย่างเนาะ
เพราะว่ามันเป็นความฝันนะพ่อ
เสียงมึงเพราะว่ามันครั้งที่3แล้วดิ
ฝัน3งวดแล้ว
3งวดแล้วเอาจั่งซั่นละขอจบ
เนาะพ่ออัน
เนาะ
ขอจบมาสั่งคือสิไว้
เสียงหน่อยๆจะเสียงหลาย
จบเร็วแท้พ่อ
เอาจบไปเด้อ
พ่อเดี๋ยวพ่อใจเย็นนะ
นั่งก่อนพ่อจะเพิ่มจบ
เออ
ฮะ
ถามกัน
พ่อพ่อ
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวยกเลขจักบาทแน่
พ่อนั่งก่อนพ่อ
จบลูกเลยนะ
พ่อ พ่ออีหยังก็ซื้อพ่อนี่
ถ้าว่าพ่อนี่เด้อ
เออ
พ่อสมคิดชัยชนะ
พ่อสม
บานี่พ่อนี่
จิต
อืม
เป็นพ่อใหญ่จำอยู่ในนี่รักษาปูน้องคู่นี่ก็แม่นอยู่นี่ย่าแม่นี่ก็แม่นอยู่แต่กี้ก็เคยลงไห้ลงหน้าก็เคยมาเลี้ยงเราอยู่
ค่ะ
โอ
บานี่พ่อว่า
้
ฝันว่าพี่ชายนี่ขี่รถอ้อมนายอำเภอกับปลัด รู้ว่ารถบ่มี เบรกอยู่ไปขี่อ้อมยังไง บานี่รถคันนั้นมัน95ส่วนมากบ้านอันนี้มันบ้านน้อยมันบ่มีคนใครอันมาขายเลข พ่อเลยบ่ได้ซื้อ
อืม
มันก็มาออก95พ่อบ่ได้จักบาท รอบหลังมา พ่อไปซื้อเลขลอตเตอรี่อยู่ แม่ก็หมด300กว่าบาทอยู่
ค่ะ
69มันมาออก79รอบนี้พ่อมาฝันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนำจับพ่อ ขอดลูกปืนจุด38ซ้ำเพีย เขาไล่จับพ่อก็เลยเอาไปทิ่มลงในน้ำโอ้ทิ่มในป่าเขาก็นำจับได้คือเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จับพ่ออย่างเดียว
ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็นำจับได้ไปอยู่ไสก็จับได้บ่พ่อ
พ่อเลยแล่นลงไปวังไปห้วย พ่อคาดว่ามันจะเป็นเลขลาง
พอเรียนลงไป
ในใจเด้ ส่วนมากเนี่ยพ่อจะบ่คิดว่าเล่นเลขสะหลายตัวเด้
อืม
อืม
95ก็เล่นตรงๆ69ก็เล่นตรงๆเสียเงิน300นั่นว่ามันเล่นหลายตัวเด้
ค่ะ
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะพ่อ
บ้านนี้พ่อว่านี่จุด38เข้าสนิมบ่ได้ใช้งานเนาะ
อืม
.38
จ้าน้อยเนาะ
จ้ะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
โอ
เสี่ย้งก็เสี่ยงบ่เสี่ยงก็แล้ว
ครับ
มักก็เอาบ่มักก็ผ่าน
เนาะ มัน3เที่ยแล้ว
เป็นความฝันของพ่อ
มันเข้าอยู่
จ้ะ
แต่ว่าวังหันบ่เข้า
รุดไปแต้มหนึ่ง
69มันออก79มันบ่เข้า
แต้มเดียว
โอ้แต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
เล่นแล้วก็คือเสียเงินซื่อๆล่ะพ่อวังหันก็มันพ่อซื้อแต่ว่ายายเราซื้อ300อยู่
แต่เห็นพ่อว่างวดนี้บ่มีเก้าที่พ่อ
พ่อว่าบ่มีเก่า
เก้ามันเป็นหยังคือบ่มีงวดนี้พ่อ
มันไปไสเนาะเก่า
มันเป่าดูโพด
ฮะ
มันมาดูมันเมื่อยบ่
มันมาดูโพด
เมื่อยมาก
พักผ่อนก่อน
เขาสงสัยหรือหยัง
โอ้
อาจจะเป็นได้อันนี้บ่ได้ว่าเด้
อันนี้แค่สงสัยบ่พ่อ
สงสัยสงสัยพ่อสงสัยสงสัยฮะ
สงสัยซื่อหรอก
บ่ล็อกหรอกพ่อ
บ่ได้ไปโจมตีไผเด้พ่อ
อืม
บ่ล็อกหรอก
เด้อแต่ว่าพ่อคิดว่านี่
ค่ะ
ขอดลูกปืนจุด38ซ้ำเพียลูกปืนมัน
เออ บ้าลูกปืนบ่พ่อ
ลูกปืนนี่ลูกปืนคือจุด38คืออันจ้าน้อยนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
เขาสินำจับพ่ออย่างเดียวเลยพ่อเลยบอกว่า เลขรวบนี่สิบ่ออก38บ่
อืม
เก้านี่สิมาดูแต่บ่ มัน 3 4งวดมาเต็มๆติดๆเลย
ค่ะ
อืม
เนาะ
ค่ะพ่อ
อันนี้นี่บ่ได้ก้าวก่ายกับอาจารย์เพิ่นดอกกับ เลขทางอื่นดอกอันนี้พ่อจะจำซื้อดอก
เลขพ่อใหญ่จ้ำ
ก็อย่าเล่นหลาย ฮะ
ค่ะพ่อ
ค่ะ
ซื้อไว้พ่อฟัง 38ตัว
เอาเท่านั้นจบ
จ้า
เดียว
38บ่พ่อ
ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อ
ครับขอบคุณ
แปด
38 นะคะ 38
เอาไป
โอ้ 38นะครับ FC ครับผม
ให้พ่อว่าจบ
จบพ่อให้
โอ้ย
จบละไปแล้วว่าซั่น
เท่านั้นละ
พอจบไวๆนะฮะ
38 นะคะสรุปตัวเลขนะคะ
อย่าเอาหลายพ่อมันสิหลายโตแล้วว่ะ
โอ้
บ่เอาหลาย
3883 เนาะ
ครับ
งวดก่อนเราให้950ที่พวกพี่มาถ่าย
950 ฮะ ครับช่วงรอนะครับ FC ครับผมเมื่อกี้ก็เป็นแนวทางของพ่อจั้มนะครับผมฝันว่าตำรวจไล่จับนะครับผมจุด38นะฮะ <laughs> ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นะฮะพ่อจั้มนะครับเดี๋ยวก็จะทำพิธีต่อนะครับผมทำพิธี รำฟ้อน บอกปู่นะครับบอกเลขเชือกนะครับ FC ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นตัวเลขกันด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็มีแนวทางเลขเชือกด้วยแล้วก็แนวทางของพ่อจั้มนะครับพ่อจั้มงวดที่แล้วก็ให้มาก็ เป๊ะๆนะครับเนาะครับงวดนี้ท่านให้มาคือ จุด38นะครับจุด38บางท่านอาจจะตีเป็น738ก็ได้จุดกับ7อย่างเงี้ยเนาะ ครับเอาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของพ่อจั้มนะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป นะฮะ ชมการรำแล้วก็ขอแนวทางจาก ปู่นิคมกันนะครับสำหรับ งวดประจำวันที่16นี้นะครับ16มีนาคม2567นะครับเนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ FC ครับ